มื้อนี้ท่านประธานเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากกินข้าวปุ้นน้ำยาป่า เพิ่นว่าน้ำยาป่านี่ก็ต้องใส่ตีนไก่นำเด้อ มันจั่งแซ่บ มันจั่งนัว มันจั่งได้แห้น เฮาก็เลยบอกว่าไปซื้อในตลาดก็ได้ดอก บ่ต้องเฮ็ดให้มันยาก บัดนี้เพิ่นว่าคันไปซื้อในตลาดก็บ่ต้องเฮ็ดดอก บ่ต้องกินดอก อยากเฮ็ดแบบที่เฮากินเอาเอง เฮ็ดเอาเอง มักยากเนาะ ท่านประธานก็ได้ บัดนี้เฮาก็เลยต้องไปซื้อของวัตถุดิบมานะคะ อันนี้ก็วัตถุดิบทั้งหมดที่เฮาไปซื้อมาเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาล้างนะคะ ตีนไก่เนาะ ที่เฮาเอามาแล้วล้างให้มันสะอาดนะคะ ตัดเล็บตัดอิหยังให้มันแล้ว เฮาก็สิเอามาต้มต่างหากเนาะ เฮาสิมาต้มใส่ใบมะกรูดแล้วก็ข่านะคะ ตะไคร้ เอามาต้มต่างหาก หลังจากนั้นเฮาก็สิมาตั้งหม้ออีกหม้อหนึ่งนะคะ เป็นหม้อต้มน้ำตะไคร้ ต้มตะไคร้ ต้มใบมะกรูดไว้เนาะค่ะ เฮาก็สิมาเฮ็ดแบบเร่งรีบนะคะ เฮ็ดแบบว่าเร่งด่วน เฮาสิบ่ได้เอาอันปลาทูนะคะ ที่เฮาซื้อมาเนาะ เฮาสิบ่ได้เอาปลาทู หรือว่ากระชายนะคะ ไปต้ม เฮาสิบ่ได้เอาเครื่องไปต้มกับน้ำนะคะ เฮาสิมาตำก่อนนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าอันเฮ็ดแบบเร่งรีบเนาะ บางคนเอาไปต้มก็เพื่อให้มันได้ความนัวความอิหยัง แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาก็ลดขั้นตอนการต้มลงไปอีกระดับหนึ่งนะคะ มื้อนี้เฮาสิตำใส่พริกแห้งนะคะ ตำพริกแห้งเอาซั่วมันสิแหลกเนาะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างโดนอยู่ มันหยาบนะคะ พริกแห้ง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาใส่กระชาย ตำกระชายใส่นำกัน บ่ต้องแหลกหลายนะคะ พอให้มันมีอันตอนๆ แหน่จักหน่อยจั่งได้ขบเคี้ยวเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเอาปลาทูนะคะ ปลาทูที่เฮาซื้อมาเป็นปลาทูทอดนะคะ ตัวใหญ่ๆ นะคะ เหมือนเนื้อมันก็สิบ่แน่นปานใดนะคะ เฮาก็สิมาบีเอาก้างมันออก ก้างก็ต้องเอาออกให้มันแบบละเอียด เอ้ย บ่แม่นละเอียด เอาออกให้มันหมดนะคะ เพราะว่าเฮากินก้างลงไปมันก็สิติดคอติดอิหยังเฮาเนาะ เฮาก็สิมาเอาปลาทูนี่ค่ะ ลงไปตำนำกันกับเครื่องแกงที่เฮาตำไว้ตั้งแต่รอบแรกนะคะ นี่เฮาก็สิมาไล่ๆ เอาก้างมันออกอะค่ะ เพราะว่าก้างปลาทูก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่เนาะ เฮาก็สิมาเอาออกให้มันหมดนะคะ เสร็จแล้วเฮาออก เฮาก็สิมาตำนะคะ ตำให้มันเข้ากันกับไอ้เครื่องแกงที่เฮาตำไว้ตั้งแต่รอบแรกเนาะ เฮาก็มาตำใส่กันนะคะ นี่ เฮาก็ตำลงไปเลยนะคะ พอเฮาตำตรงนี้ให้มันเข้ากันแล้ว เฮาก็สิเอาไอ้เครื่องนะคะ ที่เฮาตำแล้วเนาะ เครื่องแกงที่เฮาตำแล้ว เอาไปใส่กับน้ำที่เฮาต้มไว้อะค่ะ น้ำที่เฮาต้มไว้ก็เกือบครึ่งหม้อพู้นล่ะ <laughs> เกือบเต็มหม้อพู้นล่ะค่ะ บ่แม่นว่าครึ่งหม้อนะ เต็มหม้อเลยค่ะ นี่เฮาก็เอาเครื่องที่เฮาตำลงไปน่ะ เอามาลงหม้อเลยค่ะ ทีนี้เฮาก็สิมาปรุงรสนะคะ ใส่หอมแดง แล้วก็ใส่ไอ้ผงนัวนะคะ อันนี้ก็ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายก็เกือบหมดซองพู้นล่ะค่ะ บัดนี้ก็สิมาใส่น้ำปลาร้านะคะ ตามด้วยลูกชิ้นเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลาที่เฮาซื้อมา ลูกชิ้นตัวน้อยๆ เฮาก็สิเอาลงไปเลยค่ะ ใส่นำกันเลย มันจั่งได้ใส่เครื่องหลายๆ มันจั่งแซ่บ แต่ว่างบบ่ต้องถามถึงอะค่ะ เฮ็ดเทื่อเดียวเนี่ยก็กินไปได้หลายมื้ออยู่ ทีนี้เฮาก็มาคนค่ะ คนๆ ใส่กันเลย นี่ให้มันแล้วเรียบร้อยอะค่ะ เหยาะน้ำปลาแหน่จักหน่อย เมื่อกี้ลืมใส่น้ำปลาไป บ่เป็นหยัง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเบิ่งหม้อต้มตีนไก่นะคะ เบิ่งว่ามันเปื่อยหรือยังค่ะ นี่ อันนี้ก็เปื่อยแล้วเนาะ พอเปื่อยแล้วเฮาก็สิเอาตีนไก่นี่ค่ะ ไปลงในหม้อแกงเฮาเลยเนาะค่ะ หม้อที่เฮาเอาเครื่องแกงลงไปแล้วนี่ เฮาก็สิแยกต้มต่างหากเนาะ ใส่ไปใส่มาเหมือนมันสิล้นเลยค่ะ โอ้ย ใส่หม้อน้อยโพดเนาะ ทีแรกก็นึกว่ามันสิบ่ล้น นี่เฮาก็ใส่ให้มันเบิดเลยค่ะ เริ่มสิล้นแล้ว <laughs> หม้อน้อยโพด ลูกชิ้นพอต้มแล้วมันก็สิใหญ่ขึ้นพองขึ้นเนาะค่ะ คนลงไป หม้อก็สิกระเดิงดักกระเดิงดัก จักสิหกเหี่ยยามใดดอก นี่ค่ะ แล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือน้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาป่านะคะ ใส่ตีนไก่เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่นะคะ อันนี้ก็ปรุงแล้วเรียบร้อย ใส่ผักต้นหอมให้มันเรียบร้อยค่ะ